สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับ Engning อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนิ้งก็จะมาแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางเด็กนะคะทุกคน เอาจริงปะเห่อมาก ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็มาลองกันว่าแต่งได้จริงไหมเนาะ น้องนะคะก็จะมาในรูปแบบนี้นะคะทุกคนก็กับน้องสองตัวนี้นะคะทุกคน ก็อันนี้คือไม่รู้ว่ามันคือที่ทาเล็บหรือว่าลิปอ่ะ อันนี้คือแบบเป็นลิปกลอสหรือเปล่าอะไรเงี้ย เหมือนเป็นลิปเลยอะทุกคน เหมือนไม่ใช่ลิป เหมือนไม่ใช่ยาทาเล็บเท่าไหร่ ใช่ ลิปเลย แต่มันจะเป็นกลิ่นแบบหวานๆ น่ารักกรุบกริบแบบน้องเด็กเล่นอะไรเงี้ย ถ้าจะซื้อเครื่องสำอางเด็กจริงๆ ก็ซื้อที่มันเป็นออร์แกนิกและธรรมชาติจริงๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเครื่องสำอางที่ไม่แต่งเล่นไม่ได้แต่งตลอดไปอะเข้าใจปะทุกคน นี่ค่ะทุกคนแยกเป็นแบบนี้ โอ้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  น้องไม่มีแบบกราวอะไรเลยเหรอ นี่นะคะทุกคน อันแรกนะคะก็จะเป็นแบบอายแชโดว์เนาะนะคะ แล้วก็มีลิปสติกเนาะ แต่อันนี้นะคะก็จะเหมือนเป็นแบบเนื้อมันๆเนาะทุกคน เหมือนจะเป็นลิปกลอสเหรอ หรืออายแชโดว์อันนี้ก็ไม่รู้ก็คือเราก็สามารถแต่งได้หมดเลยเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองแต่งกันเลยนะคะทุกคน นิ้งไปลงรองพื้นมาแล้วนะคะทุกคน เห็นไหม นิ้งลงรองพื้นแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวนิ้งจะมาแต่งหน้ากันเลยละกันเนาะ สีออกจะแฟนซีนะคะทุกคน นิ้งก็จะใช้เป็นอายแชโดว์ตรงนี้ก่อนนะคะ ก็คือใช้ตามน้องเลย แล้วก็นี่น้องก็มีพู่กันมาให้ แป๊บนึง แกะไม่ออก ขออนุญาตถอดมาแบบนี้ อุ๊ย สีน่ารักมาก เอาจริงปะ ก็คือใช้สีไหนดี เราจะใช้สีเหลืองนะคะ ทาทั้งเปลือกตาทั้งหมดนะคะทุกคน เราจะใช้มือเลือกกันนะ ใช้สีเหลืองนะคะ อุ๊ย ก็ติดอยู่นะ แต่แบบต้องย้ำๆหน่อยอะ อุ๊ย ได้อยู่นะ สองข้างเลย ต่อมานะคะ เราก็จะใช้เป็นสีเขียวนะคะ มาทาตรงหัวตา เราต้องใช้แปรงหน่อยเนี่ย จิกตรงหัว ไม่ค่อยติดเลยเนาะ สีเขียวเราไม่ค่อยติดเลยนะคะ เห็นสีเขียวกันไหมทุกคน ฉันย้ำสุดเต็มที่ เท่านี้ก็เท่านี้ ไม่เป็นไร ต่อมานะคะ เราก็จะใช้สีส้มนะคะ ทาตรงเปลือกตาข้างล่างนะคะ อุ้ยปาร์ตี้สุด ต่อมานะคะ เราก็จะใช้สีแดงนะคะทุกคน ทาตรงหางตานะคะ เหมือนเป็นการคัดเบ้า ค่อยๆขึ้นนะคะ วิงขึ้นหน่อยๆ นี่นะคะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน ต่อมานะ เราจะใช้สีฟ้านะคะ ทาตรงนี้นะคะ กะถึงกลางตา แล้วก็ใช้สีม่วงนะคะ ทาตรงหางตานะคะ ยันกลางตาทุกคน เหมือนคนโดนต่อยเลยอะ รู้สึกว่ามันจะดูไม่ค่อยมีชีวิตชีวาเนาะ และสุดท้ายนะคะก็คือน้องลิปตัวนี้นะคะทุกคน เป็นลิปของน้องนะคะ เราก็จะมาทากัน กลิ่นน้องก็คือ <laughs> บ่ได้ มันคือกลิ่นพลาสติกอะทุกคน เดี๋ยวไป finish look กันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางเด็กนะคะทุกคน มันก็ดูน่ารักไปอีกแบบนะ แบบดูแฟนตาซีดูปาร์ตี้เป็นแบบแนวเด็กๆอะนะคะ ทุกคนก็สามารถไปแต่งได้นะคะ หรือว่าทุกคนก็ใช้เครื่องสำอางจริงไปเลยแล้วกัน <laughs> หาทำเครื่องสำอางเด็กอะแต่ก็คือแบบมันก็คือเป็นสีสันเนาะน่ารัก ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะ ก็ใครอยากให้ทิ้งทำอะไรนะคะ ก็เม้นมาได้นะคะ เดี๋ยวนี้จะเป็นคนไปตอบเองนะคะทุกคน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย